สวัสดีค่ะน้องๆ พี่เจนเองนะคะ วันนี้พวกพี่ๆจะมาสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ น้องๆ คงรู้จักเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะ ช่วงนี้น้องๆ เรียนออนไลน์กันที่บ้าน คงคิดถึงเพื่อนๆกันน่าดู ว่าแต่น้องๆ รู้ไหมคะว่าหากเราออกจากบ้านควรปฏิบัติตัวยังไงเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และนี่ก็คือหน้ากากอนามัยที่น้องๆ รู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ พี่จ๋านะคะ ต่อไปเรามาพบกับความสำคัญของการสวมหน้ากากอนามัยกันค่ะ หน้าที่ของหน้ากากอนามัยคือปกป้องผู้สวมใส่ให้ปลอดภัยจากการสัมผัสละอองฝอยของน้ำมูกน้ำลาย ซึ่งอาจมีเชื้อโควิด สิบเก้า ปะปนออกมา และเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สวมใส่แพร่เชื้อออกไปหากเกิดการติดเชื้อค่ะ แล้วเราจะสวมหน้ากากอนามัยตอนไหนบ้างคะ ที่แรกค่ะ ที่สาธารณะ เช่น ห้างสรรพสินค้า ห้องเรียน หรือว่าตลาดค่ะ ทางนี้ควรใช้เวลาให้สั้นที่สุด พูดคุยเท่าที่จำเป็น และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่ง เมตรค่ะ สถานที่ที่สอง ยานพาหนะขนส่งสาธารณะ เช่น รถยนต์ รถบัส เครื่องบิน หรือว่ารถไฟค่ะ ข้อสาม ไม่อยู่นอกบ้านหรืออยู่ใกล้กับผู้ที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในที่พักเดียวกันค่ะ ข้อห้า ในบ้านที่มีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อน้ำฝนนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการสวมหน้ากากอนามัยให้ถูกต้องนะคะ โดยมี สิบเอ็ด วิธีดังนี้นะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่เป็นเวลา สี่สิบถึงหกสิบ วินาที หรือถ้าหากว่าไม่มีเราสามารถใช้เจลแอลกอฮอล์อันนี้ก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ เราจะมาสำรวจหน้ากากอนามัยของเราก่อนนะคะว่าหน้ากากอนามัยของเรานั้นมีรอยขาดรอยรั่วหรือว่ามีสิ่งสกปรกหรือไม่ ถ้าหากมีเราไม่ควรสวมหน้ากากอนามัยอันนั้นแล้วก็เปลี่ยนทันทีเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะเราจะมาหาแถบบนของหน้ากากอนามัยกันค่ะ โดยแถบบนหน้ากากอนามัยจะเป็นมีลวดแถบติดอยู่ข้างบนนะคะสำหรับข้อที่สี่นะคะ เราจะมาสำรวจหน้ากากอนามัยของเรานะคะ ว่าเป็นด้านนอกหรือว่าด้านในหน้ากากนะคะด้านนอกจะมีสีที่เข้มกว่านะคะ ส่วนด้านในจะเป็นสีที่อ่อนกว่าแบบนี้นะคะ เราจะใช้สีที่อ่อนกว่าสวมเข้ากับหน้าของเรานะคะ อ่าสำหรับข้อที่ห้านะคะ เราจะดึงสายคล้องอย่างนี้นะคะ จากนั้นคล้องไปที่หลังหูของเราค่ะ ข้อที่หกนะคะ อ่า จับส่วนบนนะคะ เส้นลวดให้แนบกับสันจมูกของเรานะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือเราจะใช้จับหน้ากากอนามัยให้เข้ากับรูปหน้าของเรานะคะ โดยคลุมตั้งแต่จมูกปากแล้วก็ใต้คางเลยนะคะ ข้อที่แปดข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ระหว่างที่เราสวมหน้ากากอนามัย เราไม่ควรที่จะใช้มือของเราสัมผัสที่ตัวหน้ากากนะคะ เอ่อ ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่จะต้องถอดหน้ากาก เราควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดก่อนนะคะ ข้อที่เก้านะคะ เราไม่ควรสวมหน้ากากอนามัยซ้ำนะคะ โดยเราควรที่จะเปลี่ยนทุก หกถึงแปด ชั่วโมง หรือว่าระหว่างวันหน้ากากอนามัยของเราเกิดเปียกขึ้นมา หรือมีสิ่งสกปรก หรือว่าเราไปในสถานที่แออัด เราควรที่จะเปลี่ยนใช้อันใหม่เลยนะคะ ข้อที่สิบนะคะ เราไม่ควรสวมหน้ากากอนามัยซ้ำ และก็ถ้าหากว่าใช้หน้ากากผ้า เราต้องซักด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วนำไปแช่ที่น้ำยาฆ่าเชื้อ แต่ไม่ควรที่จะแช่ข้ามคืนนะคะ จากนั้นนำไปตากแดดให้สะอาดก่อนนำมาสวมใส่ค่ะ ข้อสิบเอ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราถอดหน้ากากอนามัยแล้ว เราควรที่จะทิ้งให้ถูกวิธี หลังจากถอดเราต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การสวมหน้ากากอนามัยทั้ง สิบเอ็ด ข้อก็จบลงไปแล้วนะคะ พี่หวังว่าน้องๆจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกวิธีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นี่เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นหน้ากากของเราจะปนเปื้อนเชื้อโรคได้นะ
แล้วต้องทำยังไงเหรอคะ
ไปดูกันเลยค่ะพี่ชื่อพี่มุกนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำกฎการใช้หน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่าเลื่อนหน้ากากอนามัยไว้ที่ใต้คาง ใต้จมูก และอย่าเลื่อนขึ้นเหนือหน้าผากค่ะ และอย่านำมือที่ไม่ได้ล้างนะคะ สัมผัสหน้ากากอนามัย และอย่าเปิดหน้ากากอนามัยนะคะ ออกครึ่งหนึ่ง และเมื่อถอดแล้วนะคะ ไม่ควรที่จะใส่ซ้ำหลาย ๆ ครั้งค่ะ หยุดนะ ทิ้งหน้ากากอนามัยรวมกับขยะทั่วไปไม่ได้ เพราะเชื้อโรคอาจจะแพร่กระจายได้นะ
แล้วต้องทำยังไงเหรอคะ
ทำยังไงดีคะพี่กี้ วิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการถอดหน้ากากค่ะ โดยเราจะจับที่สายรัดของหน้ากากนะคะ จากนั้นทำการพับข้างในหน้ากากเข้าไว้ด้วยกันนะคะ เป็นด้านที่สัมผัสกับใบหน้าของเรา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำลายหรือว่าน้ำมูกของเรานะคะ เกิดการแพร่กระจายเชื้อออกไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการพับเก็บนะคะ ใส่ถุงพลาสติกนะคะ ที่ปิดสนิท หลังจากนั้นนะคะนำไปทิ้งที่ถังขยะติดเชื้อค่ะ และหลังจากที่ทิ้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะน้องๆมาถึงตอนนี้นะคะน้องๆก็คงจะได้รู้จักวิธีใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องแล้วก็ได้รู้ถึงความสำคัญของการใส่หน้ากากอนามัยแล้วใช่ไหมคะงั้นเรามาทวนในประเด็นที่สำคัญกันดีกว่าค่ะ การใส่หน้ากากอนามัยนะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เราได้รับ สิ่งคัดหลั่งอย่างเช่นน้ำมูกน้ำลายซึ่งอาจจะมีเชื้อของโควิดปะปนอยู่นะคะแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ป่วยเนี่ยสามารถแพร่เชื้อออกมาได้นะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกวิธีนะคะ อย่างเช่น การดึงหน้ากากอนามัยลงมาไว้ที่ใต้คางหรือว่าใต้จมูก ก็ยิ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสการได้รับเชื้อโควิดเข้ามาหาตัวเราได้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราควรใช้หน้ากากอนามัยร่วมกับวิธีอื่นๆ อย่างเช่น การหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ระหว่างวันนะคะ แล้วก็การอยู่เว้นระยะห่างจากสังคมไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร ก็คือการงดการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มที่มีคนจำนวนมากๆนะคะน้องๆ วิธีเหล่านี้นะคะ ก็ยิ่งจะเป็นการช่วยเพิ่ม การป้องกัน การติดเชื้อจากโควิดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะน้องๆ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือใกล้ชิดกับบุคคลอื่น แล้วก็หมั่นล้างมือ ให้เป็นประจำกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ